หนึ่ง สอง สาม สวัสดีครับ มาแหมแล้ว มาแหมแล้ว ผ่อหน้าตั๋วเก่าในกล้อง <laughs> อย่างหน้าอย่างอี้เหียมเหลือ ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิม เฒ่าไปกู้วันกู้วันละ ตังแม่บ้านก็เอาไข่ต้มมากิ๋น <laughs> เดี๋ยวมันก่ำลังอัดวิดีโออยู่ โอ้ เป๋นลายเว้ย แต่ว่ามันเป๋นแต๊เป๋นว่า เป๋นแต๊เป๋นว่าแล้วนี่ วันนี้จะมาเอาต๋ำฮาของคนเฒ่ามาอู้ฟังครับ เรื่องของลักษณะของขึด ขึดในภาษาเมือง ภาษาล้านนา คือความฉิบหาย พระมหาอุบาลีเถระเจ้า เตสน์หื้อพญาพิษณุฟังว่า คนตังหลาย ได้กระทำผิดแปลกไปจากจารีตประเพณีโบราณ แล้วปาหื้อฉิบหาย วายวอดเถิงล้มต๋าย บางคนมีเงินมีทอง สมบัติก็วอดวายไป ก็เพราะว่าถูกขึด ขึดบ่มีตั๋วต๋น ว่าง่ายๆ คือความเดือดร้อนต่างๆ บางคนก็เจ็บป่วยไข้ อันบ่ดีเสี้ยงก็ดี อันตี้บ่เสี้ยง บ่ดีเสี้ยงก็จะได้เสี้ยง โบราณเปรียบเหมือนตี๋นจายคาเฮือน ไม้กวาดสลาด มันก้อยหิ้นหิ้นไปโดยบ่ฮู้ตั๋ว อันนี้กำเตสน์ของพระมหาอุบาลีเถระเจ้า เลยบอกหื้อพญาพิษณุ ไปบอกหื้อคนตังหลายได้ฮู้ ขึดมีสามอย่าง ถ้าต้องขึดคนเดียว หรือต้องขึดคนแต่โดนไปตึงเฮือน สาม ต้องขึดคนเดียวแต่โดนไปตังบ้านตึงเมือง มีสามอย่าง เลยวันนี้อาก๋านไอ้ลักษณะของขึดเนี่ยมีหลายอย่าง แต่วันนี้เฮาจะมาอู้เรื่องตี้เกี่ยวกับบ้านเฮือน คนตี้จะก่ำลังจะแป๋งเฮือนใหม่บ้านใหม่ ถ้าเขียนแบบแล้วหรือว่าอย่างแล้วก็ลองผ่อว่ามัน มันหรือว่าก๋านกระทำใดๆ มันจะตรงกับตี้เปิ้น ตุ๊เจ้าองค์นี้เปิ้นได้เตสน์ไว้เมื่อสมัยโบราณก่อนเนาะ มี 12 ข้อ 12 ข้อ เกี่ยวกับบ้านเฮือนนี่นะ ว่าแล้วว่าเลย ข้อ 1 เตเฮือนไว้เกิน 6 เดือน แล้วเอามาแป๋งบ้านใหม่ บ่ดี ตกขึด สอง บ้านหลังใดบ่มีคนอยู่ ปอปายหลังมีคนมาอยู่มานอน มันบ่ดี ขึด มักทำหื้อฉิบหาย คือบ้านนี่มันต้องมีคนอยู่ตลอด บ่ดีละเฮือนไว้ ละเฮือนละบ้านไว้ ข้อ 3 เอาไม้หลังนึ่งไปใส่แหมหลังนึ่ง ก็บ่ดี ขึด เตเอาบ้านไม้บ้านหลังนี้เอาไปใส่หลังนี้ ประหยัดดี บ่ได้ ต๋ำฮาโบราณว่าบ่ดี สี่ เต บางคนบ่ถือ ไปซื้อไม้ ไม้เก่าตี้เปิ้นก๊า เอาบ้านหลายหลัง แล้วเอามาแป๋งเป๋นหลังเดียวบ่ดี ขึดว่า เปิ้นว่านี่ต๋ามต๋ำฮาเปิ้นนะ เปิ้นฮ้องว่าแก๋งแค ห้า ข้อ 5 เนาะ ขึดต้าวลุก คือ เตเฮือน เตวันนั้น แป๋งวันนั้น ขึ้นวันนั้น บ่ดี ขึด แสดงว่าถ้าเฮาเตเฮือนจะแป๋งใหม่ เปิ้นหื้อละไว้สักกี่วันบ่ฮู้ ผมได้แจ้งไว้ แต่เตวันนั้นแป๋งวันนั้นบ่ดีเน่อ ข้อ 6 เฮือนลอกคราบ คือเฮือนบ่ได้เต แต่ไปเปลี่ยนฝา เปลี่ยนเสา เปลี่ยนขื่อแป๋ เปลี่ยนเครื่องบน เครื่องบนน่าจะเป๋นหลังคานะฮะ เปลี่ยนเครื่องลุ่ม เครื่องลุ่มนี่ผมคิดเอาคนเดียวนะว่า ถ้าจะเป๋นไม้แป้นไม้อย่างตี้มันมีแล้วไปเปลี่ยนเปิ้นว่าไปอย่างใดเนาะ อันนี้เปิ้นบอกสั้นๆ คร่าวๆ ไว้แต่อี้ คือไปแปลความหมายเอาคนเดียวเน่อ อันเนี้ยเปิ้นว่าบ่ดี ตกขึด คือต้าว เปลี่ยนเสา เปลี่ยนขื่อแป๋ เปลี่ยนเครื่องบนเครื่องลุ่ม บ่ดี ข้อ 7 เตเฮือน บ่เตจาน จานถ้าสมาคนภาษาภาคกลางมันน่าจะระเบียง บ้านฮ้องจาน บ่เตจานแล้วแป๋งเฮือนใหม่ ฮ่วมกับจานเก่าก็บ่ดี ตกขึด ข้อ 8 <coughs> เฮือนเซิ้ง เซิ้งนี่ก็ภาษาภาคกลางก็อาจจะแปลว่าโย้ บ้านเฮือนโย้ แล้วก้อยๆ ไปจักไปดึงมันมาเข้ารูปทรงเก่า เปิ้นก็ว่าบ่ดีเน่อ ตกขึด ข้อ 9 เฮือนบ่ได้เต ก้อยตัด ก้อยรีดเข้าบ่ดี น่าจะเปลี่ยนทรงบ้านเนาะ เอาหื้อมันน้อยน้อย หรือว่าอย่างนี้ บ่ได้เต ถ้าอันนี้เปิ้นน่าจะหื้อเตก่อนแล้วค่อยแป๋ง ก้อยรีดเข้าบ่ดีว่ะ ขึด ข้อ 10 แป๋งเฮือนสองหลัง มีประตู๋ซื่อกั๋น บ่ดี ตกขึด ข้อ 12 แป๋งเฮือนมีสี่ประตู๋ เปิ้นฮ้องว่าอบายตังสี่ ก็บ่ดี ถ้านักกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้นบ่เป๋นหยัง ข้อ 12 ในหมวดของบ้านเฮือนเนาะ แป๋งเฮือนมีหน้าต่างเก้าอัน เก้าป่อง ภาษาเหนือหน้าต่างฮ้องป่อง บ่ดี ตกขึด เปิ้นฮ้องว่า ทวารทั้งเก้า ตกขึด นักเหลือนั้น น้อยเหลือนั้น บ่เป๋นหยัง วันนี้เอามาฝาก 12 ข้อ ในหมวดของบ้านเฮือน ตี้บ่ควรทำต๋ามความเจื้อโบราณของคนภาคเหนือ แล้วก็จะมีคลิปหน้าก็จะมาเล่าสู่หื้อฟังแหม มีแหมหลายอย่างอยู่ แหมหลายอย่างอยู่ ถ้าใผใค่ฮู้ไว้ประดับสมอง หรือว่าคนใดมีความเจื้อตางนี้ก็กดติดตามไว้ แล้วคลิปหน้าจะมาอู้ฟัง วันนี้เอาเรื่องบ้านเฮือนไปก่อน 12 ข้อนะครับ สวัสดีครับผม